เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Scum นะครับใน อี พี ที่ เก้า แล้วนะครับ ก็ใน อี พี นี้ก็เซิร์ฟรีเป็นที่เรียบร้อยอีกแล้วนะครับ ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะยังไม่เบื่อนะครับกับการเริ่มใหม่ของผมนะครับ โอเค ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กับ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่ะยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ โอเค ตอนนี้เราได้เศษเหล็กมาแล้ว มันน่าจะพอสร้างธงนะครับ เดี๋ยวดูกัน <laughs> เอาสีดำก็แล้วกัน ผมชอบสีดำนะครับ เอาไว้ตรง อ่า ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ ใช้เศษเหล็กกี่อันวะเนี่ยเก้าอัน ว้าว พอก็เหี้ยแล้วครับ ไม่พอครับ ผมนึกว่ามันใช้ห้าอัน ไหนให้ดูผิด <laughs> ตอนนี้เหลืออีก เอ่อ หก เจ็ด แปด เก้า อีกสามอันนะครับ เศษเหล็ก คือไอ เมืองนี้ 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 โอ้โห ที่ผมไปมาคือ เศษเหล็กไม่มีเลยครับคุณผู้ชม โอ้โห แถวนี้ทำไมมัน อ้างว้างสิ เดี๋ยวนะ วัด แล้วของที่ผมวางไว้เมื่อกี้ เดี๋ยวนะ ผมจะสร้างตู้ไว้ก็มันยัง มันไม่รู้ว่าทำไมมันถึงวางไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นบ้าน เอ็น พี ซี หรือเปล่า หรือว่ามันถึงวางไม่ เอื้อ มันถึงวางไม่ได้ กล่องสร้างได้นะ กล่อง แต่ทำไมตู้กับฐานสร้างไม่ได้ เดี๋ยวขยับขึ้นไปทางนู้นครับ ลองล้อตามแม่น้ำไป มันจะมีพวกหมู่บ้านเล็กๆ แถวนี้ ตรงนี้มี airdrop ตก ไม่รู้ว่าตรงนี้เศษเหล็กจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอลองขึ้นไปดูก่อน ตรงนั้นน่ะ อันนั้นน่าจะเป็น airdrop นะครับ แต่ผมไม่สนอยู่แล้ว ผมจะหาทำเลทางบ้านผม ตอนนี้ก็อาจจะมืดไปหน่อยนิดนึงนะครับ ฝนมันตกนะครับ ท้องก็เริ่มว่างแล้วตอนนี้ ผมมีองุ่นอยู่อีกสามพวง ซัดไปเลย น่าจะช่วยได้เยอะอยู่ อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย อันนี้มัน ผักเหรอ แรมสัน ผักอะไรอ่ะ ผมไม่เคย ไม่เคยได้ยินชื่อเลยนะ ผักอันนี้ ได้อะไรบ้างเนี่ย กิน โอ้ โปรตีน วิตามิน อี โอ้ โคตรเยอะ ฉันต้องการปลดทุกข์ นั่นก็คือผมปวดขี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต <laughs> ขี้สักแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
เอาละ หลังจากที่เรา <laughs> วิ่งอ้อมโลกมานะครับ เพื่อหาเศษเหล็กมา ผมก็ได้มาแค่กี่อันเองเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ อันเองนะครับ รู้สึกว่าแพทนี้จะ แอดมินเขาจะปรับให้หาของยากขึ้นนะครับ มาธง อ๋อ ปักมันไว้ตรงนี้แหละ อ่ะ โอเค เหลือผ้าหนึ่ง ผ้าผ้าผ้า ผ้าผมคิดว่าผมจะ ตัดอะไรดีวะ เอาอันนี้ก็แล้วกัน Tactical Vest นี่แหละ ตัดแม่งเลย ลองดูที่สร้างธงแล้วมันจะสร้างพวกฐานพวกตู้เสื้อผ้าได้หรือเปล่านะครับโอ้โหเหลือเก้า ชิบหายแล้วผมต้องตัดกระเป๋าแล้ววะผมจะย้ายของมาไว้ในกระเป๋าใบนี้นะครับเพราะว่าใบนี้เนี่ยผมเพิ่งเก็บมาได้เมื่อกี้เลยแล้วมัน สภาพดีกว่าแน่นอน ดีกว่าไอ้ <laughs> ไอ้ที่ผมพายอยู่นะครับซึ่งสภาพมีแต่รอยเย็บนั่นเอง โอเค เก็บมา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  โอเคเรียบร้อยใส่กระเป๋านี้ไปแทน อันนี้ก็โล่งละตัดไปเลยครับอ่า พอเปล่าโอ้โหเหลืออีกอันเดียว โอ้ยเอาโอเคเสียสละหมวกก็แล้วกันโอ้โหหัวโล้น <laughs> หัวโล้นนะครับ อ่าเรียบร้อยธงของเรา แต่ตอนนี้เราไม่มีขวานว่ะที่จะตัดต้นไม้ผม เสียดายอะตอนแรกที่เราวางไว้ตรงบนนี้ใช่ไหมแล้วเซิร์ฟมันน่าจะรีพอดีนะครับของผมก็เลยหายหมดเลย จุดสี่หกสี่ห้าหายหมดเลย โอเค มาลองสร้างฐานนี่สร้างได้ปะอ๋อ มันต้องปักธงก่อนนะครับมันถึงจะ สร้างได้นั่นเอง โอเค งั้นเรามาเริ่มที่ตู้เสื้อผ้าก่อนเลยไว้เก็บของนะครับอ่ะเอาตรง ตรงนี้แหละ น็อต โอ้โห โอ้คุณผู้ชมเรามีปัญหาอีกแล้วครับผม ตอนนี้ปัญหาเราก็คือหลักๆก็คือเศษเหล็กนะครับ แล้วก็ จะมีขวานด้วยอ่ะเก็บหินไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะทำขวานนั่นเอง ใช้หินกี่ก้อนวะ อ๋อ อืม <laughs> เหล็กหาโคตรยากเลยแผ่นเนี้ย โอเคได้มาเป็นที่เรียบร้อย ขวาน เดี๋ยวนะ ใส่ไม่ได้วะผมต้องเอา อะไรทิ้งไปก่อนตอนนี้ <laughs> โอ้ย เสียดาย ใจก็เสียดายของนะเอากินหมดแล้วทิ้งไปก่อนหินนะ หาไม่ยากนะครับไม่ได้ อ่าน่าจะพอแล้วนะโอเค เดี๋ยวผมขอไป ตัดไม้ก่อน ผมคิดว่าผมจะทำกล่องไว้ก่อนดีกว่าไว้เก็บของ กล่องอยู่ไหนเอ่ยกล่องกล่องกล่องอ่านี่ไง นี่กล่องไม้อันนี้ใช้น็อตอันนี้ใช้แค่ไม้นะครับอ่ะสร้างวางไว้นี่เลย เชือกสามหกแผ่นไม้อีกแปดโอเคเดี๋ยวไปตัดต้นไม้แถวนี้นะครับ ต้นนี้แหละ โอเคเรียบร้อย แบกกลับไปทีละท่อนก็แล้วกันเฮ้ยแล้วทำไมผมไม่ <laughs> ไม่วางพิมพ์เขียวตรงนู้นเลยวะ ผมนี่มัน นี่มันสมองปลาซิวชัดๆแทนที่ผมจะวางพิมพ์เขียวไว้ตรงนี้แล้วก็สับไม้ใส่ไปเลย ปะโทเนี่ยครับมัน <laughs> ชอบทำให้ตัวเองเสียเวลาครับ เดี๋ยวคลิปจะสั้นนะครับนี่ พูดไปเรื่อยนะครับ มา สับเป็นแผ่น อีกท่อนหนึ่ง โอเคตรงนี้น่าจะได้สี่แผ่นน่าจะแปดแผ่นพอดีนะครับ โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะเอาพวกของ ไว้ในนี้ก็แล้วกัน จัดไปเท่าที่จำเป็นนะครับตอนนี้ภารกิจก็คือ <laughs> ภารกิจเดิมนั่นแหละครับหาเศษเหล็กครับตอนนี้ เราต้อง ใช้ สร้างตู้เก็บของแล้วก่อน เพราะว่าไอ้กล่องไม้เนี่ยมันเก็บของได้ค่อนข้าง ที่จะน้อยนะครับ โอเค เอา ลากไปซ่อนไว้ด้านใน บั๊กอีกวะเนี่ยอย่าบั๊กนะขอร้องผมจะไป ตรงไหนดีวะ ตรงนี้ก็เศษเหล็กก็ไม่ค่อยมีนะครับ อ่ะลองไปตรงนี้อีกสักรอบก็แล้วกันเผื่อมันมีรถสปอนขึ้นมาอีกนะครับ
A few moments later.
มาตอนนี้ผมกลับมาแล้วหลังจากที่ วิ่งอ้อมโลกหาเศษเหล็กมานะครับ อ่า ก็ได้มาประมาณหนึ่งนะครับโอเคดูกล่องนี้มีของอะไรสปอนมาปะ โอ้โหเน็ตกู หลุดอีกวะเนี่ย โอเคมีเชือกอ่าสวย ผมไปตัดไม้ก่อนนะครับใช้กี่แผ่นวะลืม อ่าเจ็ดแผ่น สองท่อนนี้ก็น่าจะพอนะ เอาต้นนี้ดีกว่าต้นเดิมต้นเดิมที่เคยตัดไป โตเร็วเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ผมรู้สึกว่าเน็ตผม ดีเลย์มากเลยตอนนี้ ไม่เป็นไรตอนตอนนี้มันหกโมงครึ่งนะครับ หกโมงเย็น มันน่าจะมีคนใช้อินเทอร์เน็ตเยอะก็เลยต้องชาร์จซะหน่อยอ่ะวางไว้ตรงนี้กันโอเคตอนนี้ก็ตู้ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยโอเคตัดเลยครับ อาจจะมืดสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ในเกม <laughs> มันเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วไม่รู้ผมผมไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ แต่เราจะสร้างบ้านไปยาวๆเลย โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทอยกล่องมากันมา มามา โอเค ผมจะย้ายของไว้ในตู้เสื้อผ้านะครับ ชุดเย็บผ้ามาก่อนเลย ซ่อมกระเป๋าด่วนๆ โอเค เรียบร้อย ของพวกนี้เดี๋ยวเอาไว้ในตู้นะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะสร้าง เตียงกันนะครับ ผมจะทำไว้ตรงไหนดีวะ ผมจะทำบ้านไว้ตรงแถวๆนี้ดีหรือเปล่า เตียงผมเอาไว้ในนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าเราอยู่ในโซน PVE นะครับ ก็กฎของเซิร์ฟนี้ก็ห้าม raid บ้านกันอยู่นะครับ จะ raid กันได้แค่ ในวงสีแดงนะครับ คือจะ raid กันได้ ส่วนไอพื้นที่ธรรมดาที่ไม่มีสีอะไรเนี่ย ตรงนี้ก็คือฆ่ากันได้ธรรมดานะครับ มี damage โอเค ส่วนเราอยู่ในโซน PVE นะครับ ก็คือไม่มี damage นะครับ มา เตียง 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 อยู่ไหนวะ นี่ไง ผมจะสร้างไว้อย่างเงี้ย เอา <laughs> วางในบ้าน เอ็น พี ซี ไม่ได้ด้วย อ่า อ่า โอเค ไม่เป็นไร งั้นทำฐานก่อนก็แล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมสร้างไว้มุมนี้ก็แล้วกัน ทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย บ้านติด ติดกับ น้ำนะครับ นั่นไง นั่นไง ติดบั๊กอีกแล้ว โอ้ กูจะบ้าตาย ติดบั๊กอีกแล้วครับผู้ชม แพทนี้เป็นอะไรที่แบบ น่าหงุดหงิดมากกับไอ้บั๊กบ้าบออะไรเนี่ย โอเค ต้องแบกทีละนะครับตอนนี้ ไม่งั้นก็ต้อง ไอ้ คราฟกล่องใหม่นะครับ เฮ้ยเซ็ง น็อตอีก โอ้โห โอเค เรียบร้อย แม่โอเค เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ไอสัตว์เอ้ย โอ้ โคตรเซ็งครับตอนนี้ เริ่มจะ ไม่ไหวแล้วนะ แม่งแบกเองก็ได้วะ มันเลยเขตธงเหรอมันเลยทอยออกไม่ได้ หรือเปล่าเขตธงพอดีนะครับใช่ปะวะ ไม่ใช่ครับทอยเข้าก็ไม่ได้ โอเคช่างแม่ง <laughs> แบกเอาก็ได้วะ เฮ้ยอันสุดท้ายกูจะแบกเสร็จ แค่ หรือผมจะทำแค่นี้ดีวะขี้เกียจวิ่งวะ <laughs> ขี้เกียจวิ่ง อ่า ล้อมเลยดีปะล้อมกับแพงเลยดีป่ะ ผมว่านะล้อมแม่งเลยครับล้อมเลย กำแพงบ้านกำแพงบ้านนี่ไง นี่ไง อ้าวโอเคทำพิมพ์เขียวไว้เลยนี่เอาสามอันพอสามอันก่อน กิ่งไม้ โอเคเดี๋ยวผมวางพิมพ์เขียวไว้ก่อนก็แล้วกันเอ้ยเสียงเป็นไรเสลดติดคอนะครับ วางไว้กันเดี๋ยวผมจะยัดไม้กับ เชือกไว้ก่อนเลย แล้วก็ เดี๋ยวไอ้ท่อนซุงเนี่ยเราค่อยแบกมาราธอน ทุยแบกมาราธอนเลยทีเดียวนะครับ พิมพ์เขียวเต็มโธ่ต้องแบกมาราธอนก่อนสินะ <laughs> โอ้โหแล้วต้นไม้ ละแวกบ้านผมไม่มีแล้วครับอย่างไกลต้องวิ่งอย่างไกล กี่รอบวะเนี่ยพิมพ์เขียวเกียนอะ สองสี่หกแปดสิบ สิบ สิบ แล้วก็แต่ละพิมพ์เขียวใช้ ท่อนไม้ ท่อนสูงกี่ท่อนวะสองท่อนปะ โอ้ยี่สิบรอบแม่เจ้า <laughs> กูจะบ้าตาย ยี่สิบรอบ แวะดื่มน้ำซะหน่อย กระหายน้ำมาก